ถุงเงิน ถุงเงินเอ้ย มาหายายเร็วๆ หนูขึ้นไม่ได้หรอกลูก หนูยังเล็ก เดี๋ยวหัวโขกพื้น มาเร็วๆ ถุงเงิน มาหายายเร็วๆ มานี่ มานี่ ถุงเงิน มาหายาย มาเร็วๆ ถุงเงินคะ มาหายายลูก มา มา มานี่ก่อนมา เดี๋ยวยายพาขึ้นเร็วๆ ถุงเงิน เข้าบ้านหมด โอ้ย มันมีอะไรดีในนั้นน่ะ พากันวิ่งเข้าไปใหญ่เลย อ๋อ เข้ามานอนกองกันเอ้เล่อยู่ในนี้เอง ไม่มีใครเล่นกับยายเลย ไม่มีใครสนใจยายเลยวันนี้ ยายเรียกก็ไม่หัน เด็กๆ ไม่เล่นกับยายเหรอคะวันนี้ นอนเหรอลูก ทองหล่อนอน ทองหล่อไม่เล่นกับยายเลย ฮะ เหนื่อยแล้วเหรอลูก ทองหล่อเหนื่อยแล้ว โอ้ย หลับปุยลุยกันทุกตัวเลย เอ้า ไอตัวไหนอยู่ข้างในน่ะ ไอทองรอด จมูกดำๆ น่ะ ไอทองรอดออกมานี่เลย มาเล่นกับยายเร็วๆ แอบมองยาย โอ้ย ดูเอา เอา โอ้ หลับกันปุ๋ยหน่อย อีถุงทองน่ะ เมื่อกี้เห็นไปแอบกินข้าวอาหารผู้ใหญ่ ไม่รู้ติดคอหรือเปล่าน่ะ อาหารเม็ดใหญ่ๆ ของพ่อแม่มัน มันไปแอบกิน อีถุงทองหลับปุ๋ยเลย อีทองแท้นอนทั้งวันเลยวันนี้ เออ นอนทั้งวันเลย อ้าว ไม่มีใครสนใจยายเลย อ้าว ยายน้อยใจแล้วเนี่ย เอา อีทองแท้ดูมึงทำหน้า โอ้ย ดู ดู ทำหน้ายังกับลูกหนู
อดเล่นกับน้องหมาค่ะเพื่อนๆ วันนี้เขานอน เขาไม่สนใจยายเลย เรียกแล้วเรียกอีกก็นอนเฉย <laughs> แค่หรี่ตามอง